รอครบจบในคันเดียวนะคะ วันนี้ต้องให้คันนี้เลยนะคะ Toyota Revo Smart Cab Highlander ขนาดเครื่องยนต์ สองจุดสี่ มาในรุ่น E Plus นะคะ และที่สำคัญคันนี้เป็น โฟร์ Wheel Drive แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะกำลังมองหานะคะรถขับสี่นะคะ เป็นปีใหม่ๆนะลูกค้าคันนี้มาในปี สองพันสิบเก้า นะคะลูกค้าดีไซน์สวยมากๆเลยโฉมนี้จะเป็นโฉมหน้าหล่อแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะได้โฉมใหม่ๆคันนี้หล่อจริงนะคะ ในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ กระจังหน้าค่ะลูกค้า ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าสีดำตัดด้วยโครเมียมหล่อๆเลยนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ตัวนี้มาในตัวถังสีขาวนะคะ ลูกค้าดูแล้วเนี่ย clean clean เลยนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะ ความคุ้มอยู่ที่ตรงนี้เลยนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะจัดทรงลงแม็กให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ยางเป็นของ Bridgestone นะคะ ลูกค้ายางคันนี้เป็นยางปีใหม่นะคะ ลูกค้าเนี่ยนำไปใช้งานกันได้อีกแบบว่าระยะหนึ่งเลยนะแล้วค่อยทำการเปลี่ยนนะคะ ลูกค้ามาพาชมในส่วนของด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะ ในส่วนของด้านข้างคันนี้นะคะกระจกเป็นกระจกไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในโคมกระจกนะคะ ลูกค้าแล้วก็มีราวบันไดให้กันถึงสองฝั่งเลยนะคะ ใครเน้นขับหล่อๆหรือจะขับไว้ใช้งานนะคะคันนี้คือครบจริงเพราะเป็นตัวโฟแล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านหลังค่ะตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นแม็กไลเนอร์ยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ ผ่านการใช้งานมาถือว่าค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะสำหรับคันนี้ค่ะ ในส่วนของด้านหลังคันนี้นะคะ มีกล้องหลังให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มือจับเป็นโครเมียมพร้อมไฟเบรกดวงที่สามการชนด้านหลังเนี่ยโอ้โหให้ดูเลยนะคะ ไม่มีรอยบุบเลยรับประกันไม่มีการชนท้ายมาอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพาดูด้านในกันบ้างดีกว่านะคะ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด สามร้อยสี่สิบสี่ จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย
เข้ามาในส่วนของด้านในแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ต้องบอกก่อนเลขไมล์ค่อนข้างน้อยเลขไมล์มาเพียง สามหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะ ในส่วนของหน้าปัดเนี่ยจะแจ้งด้วยอุณหภูมินะคะ สามสิบสอง องศานะคะลูกค้าพวงมาลัยค่ะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ให้แล้วเรียบร้อยนะคะลูกค้าสามารถควบคุมในส่วนของระบบเครื่องเสียงแล้วก็การรับโทรศัพท์ได้จากพวงมาลัยเลยนะคะถัดมาในส่วนของหน้าจอคอนโซลกลางค่ะลูกค้าตัวนี้เป็นระบบแบบ touch screen ให้แล้วเรียบร้อยนะคะฟังก์ชันลูกเล่นมากมายเลยนะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่อยากจะได้ระบบออปชันที่เอามาใช้งานได้จริงน้องจามเอาคันนี้ไปเลยนะคะคันนี้ค่ะอย่างที่จำแจ้งไปเป็น โฟร์ wheel drive นะคะ ลูกค้าสามารถปรับได้เลยนะคะ ในส่วนของโหมดนะคะ ลูกค้าอันนี้จะเป็นโหมดขับ สอง อยู่นะ อันนี้ขับ สี่ ลูกค้าสามารถกดได้เลยนะคะแอร์เป็นแบบ manual นะคะ ลูกค้าคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาแบบ หก speed แล้วเรียบร้อยนะคะ โหมดที่เขาให้มายังไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะ ลูกค้าตัวนี้มี Econ Mode กับ Power Mode มาให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนอยากได้ความประหยัดน้ำมันก็ Econ Mode ได้เลย ถ้าอยากจะได้เร่ง speed ในการขับขี่ก็ Power Mode ได้เลยนะคะ ถัดมาค่ะพลาดไม่ได้เลยในส่วนของเบาะคันนี้นะคะ สีค่อนข้างถูกใจเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะเป็นสีน้ำตาลดัดด้วยสีครีมนะคะ ลูกค้าเบาะค่อนข้างสวยเลยนะสำหรับคันนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะกำลังมองหาแคปตัวสูงอยู่คันนี้ค่อนข้างน่าสนใจเลยค่ะ เดี๋ยวน้องจำไปบอกในส่วนของเรื่องราคาด้านหน้ากันดีกว่านะคะ สวยครบจบจริงๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะมาในราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้เลยที่บอยรถบ้านสาขาชะอำนะคะ ของเรามีทั้งหมด สี่ สาขานะคะ จะมีเพชรบุรีชะอำหัวหิน แล้วก็ราชบุรีนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทั้งหมด ห้า เพจเลยนะคะ จะมีเพจสำนักงานใหญ่เพจเพชรบุรีชะอำหัวหิน แล้วก็ราชบุรีนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดรถเข้าใหม่สวยๆนะคะ ฝากติดตามช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้จำแล้วก็เจ้า Toyota Revo คันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ